สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้สิพามาลองมือนะครับ หรือลองขี้เกียจที่เฮ็ดนะครับ เฮ็ดเป็นบั้งไฟโบกนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่คือบั้งไฟที่สำเร็จแล้วนะครับ
เอาเลย
ตัวนี้คือทดลองนะครับ จุด เข้าบ่ นะครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับเจ้าของฉบับ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
โอ้ย อุตส่าห์สิเปิดค่ายใหม่จั่งใดน้อ คือเป็นจั่งซี้น้อ นี่คือขุนเดชน้อยลอยลมนะครับ แต่ว่าคือบ่ให้ลอยลมจักเทื่อนะครับ คือว่าลองสูตรใหม่นะครับ นี่คือลองมือนะครับ
เอาเลย
จุด อ้าว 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 ไปแล้ว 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 โอ้ ลงไปเรียบร้อยนะครับ เจ้าฉบับขุนเดชน้อยลอยลมนะครับ เฮ็ดมาสี่นะครับ แต่ว่ามีแต่จูดก้นเบิดนะครับ บ่ได้ใส่หลอดนะครับ
เอาเลย
เอาเลย ปล่อย ปล่อยอย่างเดียว โอ้ บั้งนี่ อี ลอยแล้วครับ ลอยลงมาแล้ว เห็น
โอ้ หนัก
โอ้ บ่หนัก ลอยได้ ลอยได้เสยนะครับ ไปได้เสยนะครับ นิ่มอีกต่างหากนะครับ โอ้ ลงต่ำลงมา ตึง 30 วินะครับ บั้งที่สี่นะครับ ของค่ายขุนเดชน้อยลอยลมนะครับ มาในธีมสีส้มนะครับ เบิดชุด แถบดำนะครับ ปล่อย อ้าว โอ้โห เร็วนะครับ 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 สิขึ้นบ่ครับ สิขึ้นบ่ เอ้ย เรียบร้อย คาฐานนะครับ บั้งนี้นะครับ นะครับ บั้งนี้คือบั้งไฮไลท์นะครับ ของงานนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เอาพี่นา ช่วยกันนะครับ ว่าดีหรือบ่ดีนะครับ ปล่อยครับ 3 2 1 จุดครับ รอชมครับ รอชม เข้าหรือบ่เข้านะครับ เข้าบ่นอ บ่เข้านะครับ เฮ็ดใหม่นะครับ อ้าว ชนวนที่สองนะครับ ปล่อย 3 2 1 จูดครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว บ่ได้อยู่ครับบัดนี้ ไป
เบิด
บ่เข้าอีกแล้วครับ โอ้ ว่าเฮ็ดชนวนดีแล้วนะ
ไปได้ครับ
ปล่อยบัดนี้ ตัวนี้ชนวนที่สามนะครับ ฝนก็ครึ้มมานะครับ ฝนสิตกแล้วนะครับ เข้าแท้นะครับบัดนี้ บ่ได้อยู่ครับบัดนี้ ไปแล้ว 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 ถอดแล้ว ลอยแล้ว ลอยแล้ว
มันก็เป็นจังซั่นวะ พี่ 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 ซาแน่ง
บ่ได้จับนะครับ จับบ่ทัน บั้งนี้นะครับ
พูนลง
ตึมนะครับ ประมาณ 20 วินะครับ บั้งที่สองนะครับ นี่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ สิทำการกลับแล้วนะครับ เอา บังให้มันถืกทางนี่ตี บังให้มันถืกทางเร็วๆ บังอีกทางหนึ่ง อย่าสิมานี่ บังทางลมเตี้ย เออ โอเค จูดให้มันไหม้ เอา เก็บ เก็บอันมือนำเร็วๆ พอจูดหั้นอย่าสิย้านมันอันนี้ จูดให้มันไหม้โลด แล้วมันลุกบึ้มๆ โลดอยู่หั่นนั่น เออ มาเก็บ เก็บ เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ ไปแล้วครับ โอ้ย ขึ้นสวย โอ้ย ตาย บั้งนี้นะครับ ขึ้น
บ่ถอด บ่ถอด
ถอดบ่
บ่ถอด
ใส่บั้งไฟ
นี่ดิ
เห็นแล้วบ่
บ่ถอด บ่ถอด
ใส่ ใส่ ตกแล้วบ่
บ่ถอด ยัง ยัง ยัง
ใส่ละ ยัง ยัง คือบ่เห็น
เฮ้ย หา ปะ ปะ ปะ
บ่ถอดจังใด มันบ่เห็นมัน เก็บคีม เก็บหยังก็มานำ มีด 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 ฝนมาแล้วครับ ใส่เนาะ บั้งไฟก็เสีย คันว่าบ่ถอดคือบ่เห็น
บ่ถอด บ่ถอด ว่าหั่น
ถอด
เห็นสังหัวเลย
สังหัวอยู่ไส
บ่ถอด บั้งบ่ถอด ลงกินเลย
โอ้ มันลงดินบ่ได้ดอก
บั้งบ่ถอด ว่าหั่น
เอา คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับ จักถอดบ่ถอด เพราะว่าฝนตกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เปียกเบิดบาดนี้